สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 11 ของเดือนพฤศจิกายน 2564 เวลานี้ก็ 8:30 แล้วนะคะ พี่อ้อยก็สระผมนะคะอาบน้ำสระผมเรียบร้อยแล้วกำลังจะแต่งหน้าเพื่อที่จะรอรับลูกค้านะคะ วันนี้ลูกค้ามา 4 ท่านค่ะ สายๆหน่อย มาประมาณ 10:30 นะคะ ยาวไปเลย ยาวไป ยาวไป นะคะ แล้วก็จะมีช่วงบ่ายอีกนะคะ แล้วก็จะแต่งหน้าสักนิดนึง วันนี้ก็แหมหน้าเพรียวๆของพี่อ้อยคืออย่างนี้ค่ะ ที่ไม่แต่งนะคะ คืออย่างนี้ นี่ ของแท้ค่ะ ของแท้แน่นอน อันนี้ก็คลุมผมนะ สระแล้วก็ยังไม่ได้ไดร์ ผมจะไดร์สักนิดนึงนะคะ ก็จะแต่งหน้าแต่งตา แล้วก็วันนี้ก็พร้อมแล้วค่ะที่จะทำงานนะคะ อาบน้ำเสร็จใส่เสื้อผ้าแต่ไม่ใช่เสื้อตัวนี้นะคะ เป็นเสื้อหมอดูค่ะ เสื้อที่เรียบร้อยค่ะ ใส่แล้วก็โอเคเรียบร้อย นะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ วันนี้เช้าวันนี้อากาศสดใสมากเลยค่ะ แดดออกแสงสว่างนะ บรรยากาศดีมาก อากาศดีค่ะ ลมพัดเหมือนจะเป็นหน้าหนาวอะค่ะ นะ ลมพัดอ่อนๆ โชยๆ อ่อนๆมา รู้สึกดีค่ะ รู้สึกมีความรู้สึกว่า เราตื่นมาแล้วมีชีวิตชีวาดีนะคะ ตรงนี้ อากาศสดใสแสงแดดดีมากเลยค่ะ แล้วการทำงานของพี่ก็ดำเนินไปอย่างราบเรียบนะคะ คนที่จะมาดูดวงเนี่ยนะ เขาก็เคยมาดูแล้วหลายครั้งนะคะ คือถ้าหากดวงเขาไม่ค่อยดีเขามักจะมาถามเราเสมอว่าดวงเขาเป็นยังไง เราก็เปิดไพ่ยิปซีให้นะ ก็คือให้เขาสับเอง แล้วก็หยิบเองนะคะ แล้วเราก็ทายไปตามไพ่ที่เขาหยิบมานะคะ เขาหยิบมาแบบไหนเราก็ทายไปแบบนั้น หยิบไพ่ดีเราก็บอกว่าดี หยิบไพ่ไม่ดีเราก็ทายว่าไม่ดีนะคะ มันก็จะไปตามดวงของ ไพ่ที่เขาหยิบมานั่นแหละค่ะนะ หนีไม่พ้นค่ะ ชะตากรรมทุกคนนะคะ ทุกคนหวังอยากได้เงิน อยากมีเงิน <coughs> อยากมีธุรกิจกลับมาเหมือนเดิมนะคะ ธุรกิจวันนั้นเราทำไมเราดีจังเลย ค้าขายคล่องมาก เงินทองสะพัด ไหลมือซ้ายเข้ามือขวา โอ้ย มันหมุนไปแบบง่ายมาก แต่2 ปีมาเนี้ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่มันดีกว่านี้เลย แถมยัง drop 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 ลงมา ดวงเมืองก็มีส่วนเช่นเดียวกันนะคะ แม้ว่าเราจะดวงดี แต่มันก็ต้องประกอบแล้วก็เชื่อมโยงกันนะคะ ดวงของคนมันต้องเชื่อมมากับดวงเมืองด้วย ดวงเมืองดีนะ ธุรกิจดี เราค้าขายดี แต่ถ้าดวงเราดีแต่ดวงเมืองน่ะนะ มันไอ้นั่นก็ห้าม ไอ้นี่ก็ห้าม ไอ้นั่น นั่น นี่ นั่น นั่น ห้ามหมด แล้วเงินตรงไหนมันจะไหล ประกอบกับมีโรคภัยไข้เจ็บแบบนี้นะคะ อย่างโรคโควิด-19 เนี่ยนะ มันเป็นทั่วโลกนะแล้วเราจะไปสบายคนเดียวได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้นะคะ เขาว่าฝืนดวงเหรอไม่ใช่ค่ะนะมันเป็นชะตากรรมนะของชาวโลก มันเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะพี่อ้อยก็อยากจะพูดให้มันแบบรู้สึกว่า ดวงเมืองนะมันเป็นแบบนี้แบบนั้น ดวงบางคนดีนะคะแต่ดวงเมืองไม่ดีมันก็ไม่เชื่อมโยง ดวงบางคนน่ะนะไม่ดีแต่ดวงเมืองมันพาไปค่ะมันพาไปโดยอัตโนมัติมันก็จะดีขึ้นดีขึ้นมากกว่าเดิมนิดนึงนะคะซึ่งมันก็ไม่มากมายดีขึ้นอีกนิดนึงเท่านั้นเองนะ พี่อ้อยมาอารัมภบทนิดๆหน่อยๆค่ะนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปนี้จะลง YouTube หรือเปล่านะคะพี่ก็ไม่เคยแต่งตัวแบบนี้ อันนี้ก็ไม่ใช่แต่งตัวแบบที่เราจะทำงานหรอกนะ สระผมเสร็จก็ เอาผ้าเนี่ย เช็ดผมแล้วก็คลุมไว้นะคะพี่อ้อยก็จะทำอย่างนี้ทุกครั้งเวลาสระผมนะมันจะมีผ้าแบบนี้คือซับน้ำดีมากเลยเนี่ยอันเนี้ยมันออกจะเป็นผ้าเหมือนลักษณะผ้าป่านผ้าฝ้ายอะไรนี่แหละนะคะ มันซับน้ำดีกว่าผ้าขนหนูนะ แล้วก็ ทำให้เรารู้สึกว่า <laughs> ก็ดีนะ ซีดมากเลยวันนี้ค่ะไม่แต่งหน้าแต่งตาคิ้วเคิ้วไม่แต่งไม่ทำอะไรทั้งสิ้นนะคะนี่คือตัวเพลียวๆของพี่อ้อยนะไม่มีการเสแสร้งไม่มีการที่ว่าเฮ้ยเรามาดราม่าไม่ต้องละค่ะนะคะ แก่แล้วค่ะแก่แล้วก็ทำตัวแบบแก่ๆนี่แหละค่ะนะคะ เพียงแต่ว่าเรายังไม่แต่งหน้าเท่านั้นเองก็ยังไม่ได้สวมหน้ากากนะคะ คนเรามันต้องมี เขียนคิ้วเขียนตาทาปากนะทาแป้งเขาเรียกว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งถ้าไม่แต่งเลยนะมันก็ซีดอย่างเงี้ยทุกคน โธ่ ทุกคน ก่อนจะแต่งหน้าเนี่ยโอ้โหดูไม่จืดเลยนะแต่ละคนซีดทุกอย่างนะคะ แต่พอแต่งแล้วนะเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย <laughs> มันเป็นอย่างนั้นค่ะเปลี่ยนไปเลย นะ ค่ะ นี่ค่ะตัวจริงของพี่เลยแหละเนี่ยค่ะ เพลียวๆอย่างนี้เลยค่ะใบหน้าใบตาคิ้วเคิ้วลูกตานะคะ เหมือนกัน เนี่ยค่ะ ลูกตาก็แบบนี้ค่ะ <laughs> จืดสนิท นะคะ โอเควันนี้ก็อารัมภบทมานิดๆหน่อยๆค่ะเพียงไม่กี่นาทีพี่อ้อยก็ไม่มีอะไรจะคุยเดี๋ยวจะแต่งหน้าแต่งตาแล้วคอยลูกค้าซะหน่อยนะคะเดี๋ยวทานข้าว เราต้องทานข้าวก่อนค่ะเพราะว่าเราไล่ยาวเลยนะคะ4ท่านเนี่ยยาวยาวไปเลยยาวจนนู่นอะถึงเที่ยงเลยแหละนะเราต้องทานข้าวก่อนหาอะไรใส่ท้องให้อิ่มน้ำสำราญใจนะอารมณ์เราแจ่มใสเบิกบานนะลูกค้าก็คุยกับเราได้ดีด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ยากเลยนะขอบคุณมากๆค่ะเพื่อนๆที่รัก นะคะ กดชอบกดแชร์ให้พี่ด้วยนะคะ อย่างน้อยๆกับผู้หญิงคนหนึ่งนะ ไม่มีพิษมีภัยกับใครหรอกนะ กด Subscribe กระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งนิดหน่อยติดตามนะคะ แล้วก็กดชอบกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ ผู้หญิงคนแก่คนนี้ก็ขอร้องแค่นั้นแหละค่ะ สวัสดีค่ะ